เดินทางผ่านลมสักมุ่งสู่ ด่านซ้ายครับ เข้าเขตด่านซ้ายเมืองเลย อุทยานแห่งชาติภูเรือ ก่อนเข้าด่านซ้ายนั้นจะมีขบวนของ มอเตอร์ไซค์ จอด เต็มเลยครับ บริเวณ
ตรงไปเมืองเลย
สุดทางด่านซ้าย
ภูเรือเราจะไปไหว้พระธาตุศรีสองรักก่อนซ้ายมือนะครับ
ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว
บริเวณนี้
มอเตอร์ไซค์เป็น
มี
ร้อยๆคันครับ
ผู้มาเยือนเมืองด่านซ้ายมากมาย
อีก 200 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข
อุทยานภู
2014
ขับต่อไปอีก 13 กิโลเมตร อีก 1 กิโล ชมทิวทัศน์ โอ้รถใหญ่ๆ8โฟโต้ โอ้แน่นเลยเดี๋ยว ไม่ต้องแวะแล้ว ไม่ต้องแวะแล้วครับ ว่าจะแวะนิดนึง ค่อยแวะพรุ่งนี้นะครับ มะลืนอีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับ แน่นเลยแน่นเลย วันนี้วันที่ 28 มิถุนายนโอ้สังขายของขาย โอ้แน่นเลยครับสุดทางที่ด่านซ้าย นั่นคือผีตาโขนนะครับ โอ้แน่นเลยครับแน่นเป็นพิเศษวันนี้ โอ้กาแฟเพียบ เพียบเลย บ๊ายบาย ไปกินกันแล้ว เข้าได้นะครับ ใช่ลงตรงไปเลย
อีก 100 เมตร เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา แล้วเลี้ยวซ้าย ขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
ไม่ค่อยได้แวะไหว้ เอาหน้าป้ายอีกสักรอบนะครับแล้วก็ถอดรองเท้าถุงเท้าสีส้มนี่เอาไว้ในกับรองเท้า
นี่ละเราจะไปถ่ายตรงนั้นแหละ ฮักแล้วฮักเลยไปเลยต้อง ใจลำบาก
การขึ้นไปกราบพระธาตุศรีสองรัก ที่อำเภอด่านซ้ายนี้มีข้อปฏิบัติที่ควรทราบและปฏิบัติตามเพื่อความเหมาะสมและเป็นสิริมงคลดังนี้ ห้ามใส่เสื้อผ้าสีแดงหรือสีใกล้เคียง ห้ามผู้หญิงขึ้นบริเวณหน้าพระประธานในพระอุโบสถ และกำแพงแก้ว ห้ามสวมหมวกกางร่มและใส่กางเกงขาสั้น ห้ามสวมรองเท้า ห้ามนำเด็กอายุต่ำกว่า3 ขวบและสัตว์เลี้ยงขึ้นไปด้วยครับ โทษนะครับ พระธาตุศรีสองรัก สร้างขึ้นเพื่อเป็นสักขีพยานในการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ระหว่างกรุงศรีอยุธยาสมัยพระมหาจักรพรรดิ และกรุงศรีสัตนาคณหูต เวียงจันทร์สมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2103 และเสร็จในปีพ.ศ. 2106 พระธาตุแห่งนี้ ตั้งอยู่ที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย เชื่อกันว่าการมาสักการะพระธาตุศรีสองรัก จะช่วยเสริมสร้างความรักและมิตรภาพที่ยั่งยืน สิ่งที่ควรปฏิบัติคือ ห้ามนำสิ่งของหรือดอกไม้สีแดงขึ้นไปบูชาเด็ดขาดครับ พระธาตุศรีสองรักสร้างขึ้นเพื่อเป็นสักขีพยานณกึ่งกลางระหว่างแม่น้ำน่าน และแม่น้ำโขงซึ่งเป็นรอยต่อ ของทั้งสองอาณาจักร นอกจากนี้ ภายในวัดยังมีพระพุทธรูป ปางนาคปรก ศิลปะทิเบต หัวนาคปรกสร้างด้วยศิลาองค์พระพุทธรูปสร้างด้วยทองสำริด มีหน้าตักกว้าง 21 นิ้วสูง 30 นิ้วครับ พระธาตุศรีสองรัก จะมีการจัดสมโภชจัดงานสมโภช พระธาตุ ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ของทุกปีครับวัดพระธาตุศรีสองรัก ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำหมัน ห่างจากตัวอำเภอประมาณ 1 กิโลเมตร หรือห่างจากตัวจังหวัดเลย ประมาณ 83 กิโลเมตร ไปตามถนนหมายเลข 203 แล้วแยกขวาเข้ามาตรงกิโลเมตรที่ 66 เข้าทางหลวงหมายเลข 2013 อีก 15 กิโลเมตร ถึงอำเภอด่านซ้ายก็จะ ถึงวัด พระธาตุศรีสองรักครับ โอเคครับไปเดินทางต่อ เป้าหมาย ฮังนะ สบายดี ไหนเอาพึ่งมาใหม่ดูสิพึ่งใหม่ดูสิพึ่งใหม่ดูสิ
ไหน
ไหนดูสิหันหน้ามาหันหน้ามา
มันน่าจะมีไอ้นั่นนะ
เอาซื้อต่อ
ไม่ไป
อ๋อสุดทางที่ด่านซ้าย นครไทยพิษณุโลกเลยไป
อีก 400 เมตร เลี้ยวซ้าย
เราเข้าซ้าย